จากเมล็ดข้าวเล็กๆที่หว่านลงบนผืนนา ความอุดมสมบูรณ์แห่งดินและน้ำ บ่มเพาะให้ข้าวเมล็ดนั้นเติบโตงอกงามเต็มท้องทุ่ง พร้อมจะแปรเปลี่ยนให้เป็นอาหารแก่คนทั้งโลก เช่นเดียวกับวิชาการเกษตร ที่เริ่มหยั่งรากลงผืนแผ่นดินไทยอย่างจริงจังเมื่อกว่า 80 ปีก่อน เวลาที่ผันผ่านเกิดการสั่งสม แสวงหา และพัฒนาความรู้ให้เจริญงอกงาม เพียบพร้อมด้วยวิชาการเพื่อนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ด้วยคณะวิชาที่หลากหลาย และหลักสูตรที่มีคุณภาพจำนวนมาก ซึ่งครอบคลุมศาสตร์ทุกแขนง ทั้งในระดับประกาศนียบัตร ระดับปริญญาตรี และระดับบัณฑิตศึกษา นี่คือ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้ วิจัย และสร้างนวัตกรรมระดับโลก เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานของศาสตร์แห่งแผ่นดิน ตลอดเวลากว่า 8 ทศวรรษ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คือผู้นำด้านการศึกษา วิจัย และนวัตกรรม ให้บริการวิชาการแก่สังคม ทั้งในสาขาเกษตร และสาขาต่างๆ ที่มีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ ที่ขยายโอกาสทางการศึกษา เพื่อรองรับการเติบโตในทุกภูมิภาคของประเทศ โดยให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชนในท้องถิ่น มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน จุดเริ่มต้นของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศูนย์กลางการเรียนหลากหลายสาขาวิชา ที่สนับสนุนการพัฒนาประเทศในทุกๆด้าน เติบโตพร้อมๆกับการพัฒนาหลักสูตร เพื่อรับใช้สังคมแห่งความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยี พื้นที่กว้างใหญ่ในเขตอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ได้ถูกพัฒนาขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน เพื่อเพิ่มการผลิตบัณฑิตในสาขาวิชาเกษตร และสาขาที่สนับสนุนการเกษตร ให้ได้ทั้งปริมาณและคุณภาพทางวิชาการ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร คือการขยายโอกาสทางการศึกษาสู่ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อผลิตบุคลากร สนับสนุนการพัฒนาและช่วยเหลือเกษตรกรในท้องถิ่น ตามโครงการพระราชดำริต่างๆ การขยายตัวของเขตเศรษฐกิจชายฝั่งภาคตะวันออก เป็นที่มาของการจัดตั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชา เพื่อสร้างบุคลากรและเสริมสร้างความมั่นคงทางวิชาการที่สอดคล้องกับการเติบโตทางเศรษฐกิจ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เปิดกว้างในการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการเรียนการสอน โดยให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ ด้วยการถ่ายทอดศาสตร์ความรู้อย่างครบวงจร มุ่งเน้นการพัฒนาสู่ความเป็นมหาวิทยาลัยวิจัย ด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาวิจัยอย่างหลากหลายสาขาวิชา โดยเฉพาะด้านที่มีส่วนในการสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับคนในประเทศ ด้านการแพทย์ ด้านเวชศาสตร์การเกษตร และด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งตั้งเป้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนอย่างเป็นรูปธรรมภายในปีค.ศ. 2035 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไม่เพียงให้ความสำคัญกับวิชาการเท่านั้น แต่ยังเสริมสร้างความรู้คู่คุณธรรม ด้วยการสนับสนุนและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ศาสนา ประเพณีต่างๆ เพื่อให้นิสิตเกษตรศาสตร์ทุกคนเป็นผู้มีความรู้ความสามารถและมีจริยธรรม สามารถออกไปรับใช้สังคมได้อย่างมีคุณภาพ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทย ด้วยการผลิตบุคลากรหลากหลายสาขาอาชีพ เพื่อเป็นฟันเฟืองสำหรับขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศ เป็นศาสตร์แห่งแผ่นดินโดยแท้จริง ดั่งเมล็ดข้าวที่ถูกหว่านลงบนผืนแผ่นดินในวันก่อน เติบโตผลิดอกออกรวง กลายเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของคนทั้งโลก